วันนี้ผมพามาเบิ่งกันนั่น ไอ้มาเบิ่งปลาบืนนะครับผมฝนตกเศร้ากัน นี่ครับผมอุปกรณ์เอาไปครับผม ไปน้ำกัน นี่ครับผมไป นี่ครับเห็นเห็นตัวนึงแล้วครับนั่นเห็นไหมครับ เขาสักเลยครับผมซุ่มสักกึบเข้าไป อ่าสักซุ่มเลย สักซุ่มเขาก็จับมาเลยครับ นี่ครับผมปลายนี่ซุ่ม ออกได้ด้วยครับนี่ นี่ครับ ปึ๊บ อืม นี่ครับผม มีอยู่บ่ ก็ได้ หาตัวครับอืมนี่หาตัวครับ โอเคครับผมไปครับ อุปกรณ์ของเรา ซุ่มครับผม ใช้ซุ่มซัก เจอกันคลิปหน้าครับผม